อันนี้ก็คือขนมจีบเต้าหู้เป็นสูตรของ maisen นั่นเอง ดูเนื้อตรงกลางเลย นี่คือคุโรบุตะทงคัตสึสันใน มัน ไม่เหลวมาก แซนด์วิชกุ้งคัตสึ สวัสดีครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจเราอยู่กับ Channel Laitang แต่วันนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้เตรียมตัวก็จะเอากล้องเป็นคล้ายๆ GoPro ตัว Sony ตัวเนี้ยมาถ่ายแล้วก็ขออภัยด้วยก่อนเลยที่วันนี้ไม่มีไมโครโฟนไม่มีอะไรเลย เรามาเป็นคลิป ซี อาร์ ที่เป็นการกินแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับ พอดีเนี่ยเรามาทำงานที่ Central Embassy แล้วเราเจอว่าที่เนี่ยมีร้าน maisen แล้วเราก็ไปเจอแอป Hungry Hub คือกดไปกดมาชอบแอปนี้มาก ไม่มีสปอนเซอร์คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์อะไรจ่ายเองล้วนๆนะฮะแอปเนี้ยมันจะเป็นการจองร้าน à la carte แต่มากินแบบ buffet วันนี้เราอยู่กับร้าน maisen ที่ราคา à la carte ปกติเซตเมนูเซตหนึ่งเนี่ยราคาจะประมาณ สี่ร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเรามาจองเป็น buffet คนละ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเน็ตซึ่งถ้ามาสองคนแล้วกินแค่คนละสองเมนูเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ ดังนั้นนะเราก็เลยกดจองนะครับเป็นการจองแบบ last minute มากนะคือเสียงมันอาจจะไม่ดีหน่อยนะแต่เราจะพยายามทำเต็มที่เขาก็จะมีอีเมลมา confirm เราแล้วก็เอาโค้ดเนี่ยมาหน้าร้านนะครับคือตอนแรกเนี่ยเขาก็จะมาเสิร์ฟผ้าซึ่งผ้าที่เขามาเสิร์ฟอันเนี้ยจะเป็นผ้าแบบผ้าร้อน ซึ่งอันไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับอุณหภูมิจะเป็นอุ่นๆอันนี้จะเป็นเมนูสำหรับ Hungry Hub ก็จะมีเนี่ยคุโรบุตะชีสบอลพวกเนี้ยแล้วอันเนี้ยจะเป็นราคาปกตินะครับเราสามารถสั่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นเซตเมนูเนี่ยเวลาเราสั่งเซตเมนูเนี่ยข้าวเขาจะเอามาให้แค่คนละหนึ่งที่จากนั้นเวลาเราสั่งซ้ำเนี่ยเขาก็จะมาแค่หมูพวกเนี้ยสามารถสั่งได้หมดเลยชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นรวมแปลว่ารวมเครื่องดื่มตรงเนี้ยเป็นเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟอันนี้เหมือนกับของบาร์บีคอนนะกะหล่ำปีตรงเนี้ยนะสามารถให้เอา ซอสพวกเนี้ยเนี่ยจริงๆน้ำจิ้มงาขาวอันเนี้ยนะเราเคยกินว่าโรยเข้าไปกับกะหล่ำปีตรงเนี้ยรสชาติจะค่อนข้างใช้ได้เลย ถ้ามากินแบบ à la carte เราไม่อิ่มขอกะหล่ำปีเขาเพิ่มแล้วก็เอาเนี้ยเข้ามาใส่ได้ การตกแต่งโต๊ะของเขาก็จะเป็นตะเกียบแบบนี้มีทิชชู่ลาย maisen มาให้ ซอสของเขาพวกเครื่องปรุงอันนี้จะมีอันนี้มันเขียนว่ายูสุ chili เป็นพริกยูสุหรอ ซอวิส spice อันนี้อะไรอ่ะเหมือนมัสตาร์ดกิน tonkatsu บางที่เขาจะป้ายเนี้ยมาให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นน้ำราด tonkatsu อ่าค่อนข้างข้นนะครับน้ำจิ้มงาขาวเขาเอาชามาเสิร์ฟแล้ว อืมชาเป็นชาจืดแล้วก็ค่อนข้างหอมคลิปเนี้ยเสียงเราไม่รู้ว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะเพราะว่าเราไม่มีไมโครโฟนเราไม่ได้เตรียมของมาซึ่งร้านเนี้ยเราจองมากับ Hungry Hub เนี่ยเราจะมีเวลาในการกินทั้งหมดสองชั่วโมงด้วยกันอันนี้เมนูแรกมาเสิร์ฟแล้วอันนี้คือโทฟูชูไมโทฟูแปลว่าเต้าหู้ชูไมก็คือขนมจีบอันนี้ก็คือขนมจีบเต้าหู้เป็นสูตรของ maisen นั่นเองหนึ่งที่จะมาแปดชิ้นนะครับ ดูแล้วเนี่ยนึ่งมาเนาะเดี๋ยวลองชิม จิ้มน้ำจิ้ม ที่เขามีให้นะฮะ อืมนุ่มมากอ่ะแป้งบางส่วนน้ำจิ้มที่เขาเอามาให้เนี่ยไม่ได้เหมือนจิ้งโฉงซะทีเดียวเพราะจิ้งโฉงมันจะเปรี้ยวนำแต่ว่าเนี้ยมันจะมีความหวานด้วยส่วนเนื้อของขนมจีบอ่ะตรงกลางมันจะเป็นเต้าหู้แต่มันก็จะมีสัมผัสที่เป็นเม็ดๆน่าจะมีหมูสับปนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าแป้งเขาอะบางและนุ่มกำลังดีมากๆหรือเรากำลังหิว แล้วมีความหอมปกติเราไม่กินผักนะแต่เราอยากลองให้อ่ะ หมุน ไอเนี้ยมีความหวานอมเปรี้ยวผักสดกรอบแต่ก็ยังไม่ชอบอยู่ดี <laughs> เมนูขนมจีบเต้าหู้อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทถ้าเป็นราคาปกตินะนี่คือเมนูไข่ม้วนสูตร maisen ราคาปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเสิร์ฟมาพร้อมกับไชเท้าขูดแบบนี้ อุ้ย นุ่มๆดูจากตะเกียบนะดูสัมผัสดิไข่เขาจะแบบไม่สุกมากเกินไป ดูดิ อืมร้อนๆหอมดูความนุ่มของมันดิแล้วมันหอมอะมีความหวานอ่อนๆ
เป็นอยู่กึ่งกลางระหว่างไข่เจียวไข่ตุ๋น
ลองกินแบบนี้ดูไข่เขาเนื้อหนักมากเลยนะเด้งดึงๆอะ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรเรื่องราคานะต้องลอง อืมเมื่อเรากินไข่คู่กับไชเท้านะไข่มันอุ่นไชเท้ามันเย็นแล้วมันจะมีความเย็นเข้ามาตัดอ่ะเฮ้ยมันทำให้แบบลงตัวมาก ดูในตรงกลางเนี่ย นี่คือคุโรบุตะ tonkatsu สันในราคาปกติ สี่ร้อยหกสิบห้า บาทนี่คือไก่คาราเกะราคาปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเขาจะมีใบอันนี้มาแจ้งเวลาให้เราด้วยอมน้ำมันมากนะ <laughs> เห็นชัดๆเลยแล้วก็เขาจะเสิร์ฟมากับเลมอนแบบนี้งั้นเราบีบเลมอนครึ่งหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเราชิมแบบไม่บีบเลมอนก่อน
เอาถ้วยเดียวพอ ข้าวถ้วย
เวลามากินเนี่ยเขาจะเสิร์ฟข้าวกับซุปให้อย่างละหนึ่งที่นะแต่ขอเพิ่มได้กลับมาที่ไก่คาราเกะ มาแบบร้อนๆรสชาติเค็มอ่อนๆอันนี้ไอ้ที่เราเห็นในถ้วยตอนแรกอะมัสตาร์ดมั้ง ร้อนบางส่วนมีมีกลิ่นไหม้นิดนึงแต่โดยรวมแล้วอมน้ำมันหน่อย บีบมะนาว ชิมแบบบีบเลมอนนะ ความเปรี้ยวอ่อนๆกับความหอมของเลมอนอ่ะมันทำให้กลมกล่อมมากขึ้นนะเพราะว่าถ้าพื้นฐานไก่อย่างเดียวมันค่อนข้างเค็มเขาจะเสิร์ฟเซตข้าวแบบนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นแฉะนิดนึงนะ กินคู่กับข้าวนะ
กินพวกข้าวอร่อย
อืม นี่ซุป เป็นซุปมิโซะเนาะคือพอกินกับข้าวอ่ะมันทำให้รสชาติมัน drop ลงนิดนึงมันกำลังดีนะคือของพวกนี้เหมือนเขาออกแบบรสชาติมาให้กินกับข้าวข้างในจะมีสาหร่ายเต้าหู้นิดนึง ซุปพอสดเนาะ รสชาติเหมือนซุปมิโซะปกตินะครับเราชิมน้ำราดขอจิ้มไปนะ โอ้ มันมันมีอะไรด้วยอ่ะดูดิ ชิมนะ อืมเป็นความรู้สึกสดชื่นอ่ะเย็นเย็นหวานหวานอมกลิ่นเปรี้ยวนิดนึงแต่เนี้ยเขาทำดีนะตรงที่ถ้าเป็นชิ้นแบบเนี้ยไม่ค่อยอมน้ำมันดูดิ เดี๋ยวชิมแบบไม่ราดนะหมูเนี่ยเขาสุกทั่วทั้งชิ้นดีมากเลย นุ่มแป้งข้างนอกกรอบนิดนึงเคี้ยวทะลุผ่านไปง่ายมากหมูไม่แข็งนะ
นุ่มเลย
สัมผัสคือเกือบละลายหายไปง่ายมากแต่ลองนี้ สัมผัสมันเกือบๆจะเป็นหมูสับไปเลยอ่ะมันนุ่มนะนุ่มจนเกือบหายไปเลยความเกล็ดขนมปังเขาอะปกติเนี่ยเวลาเรากินทงคัตสึใช่ไหมแป้งด้านนอกอะมันจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นแผ่นแต่เนี้ยมันไม่ได้เป็นแผ่นติดกันไปเลยอะแต่ละอันอะมันมีความเป็นเอกเทศที่แยกกันอย่างชัดเจน กินกับอันนี้มั้ง ชอบอันเนี้ย นี่ แปลกดีได้ความหวานหวานความหวานหวานครีมครีม นี่คือเมนูชีสฟองดูราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทปกติเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับไม้พายแล้วก็อันนี้มันจะมาแค่แบบนี้ให้เราเอามากินกับอย่างอื่นก็จะเป็นชีสแล้วก็ จุดตะเกียงแบบนี้เวลาเราสั่งเซตเมนูใหญ่ๆแบบนี้นะครับใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีในการมารอบนึงดังนั้นเราต้องวางแผนให้ดีนิดนึงแล้วกันอันนี้คือไก่คัตสึอันนี้คือหมูสันนอกต่างกันที่
หรือไม่เราเราก็ต้องแบบ
หมูเขาจะมีน้ำจิ้มมันนั้นมาให้อ่ามันก็จะเป็นชั้นเนื้อไก่เหรอโอ้นี่คือหมูนะฮะไก่อ่ะเขาไม่ได้ให้ซอสราดแบบนี้มาเนาะให้มาแต่เลมอนงั้นเราบีบเลมอนเลยละกัน เดี๋ยวลองชิมไก่กับเลมอนหน่อยก่อนละกัน นี่ อืมอันนี้ค่อยรู้สึกว่าแป้งมันเป็นแผ่นอันเมื่อกี้แป้งไม่ค่อยเป็นแผ่นแต่รสชาติมันก็มีเท่าไหร่นะต้องจิ้มแต่ไก่ก็สุกทั่ว maisen เนี่ยเป็นร้านที่เรียกได้ว่าเรามองมานานแล้วเนาะราคาเขาพรีเมียมมากๆเลยอะแล้วพอมี Hungry Hub เข้ามาเลยทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นเดี๋ยวลองกินแบบจิ้มชีสฟองดูบ้างแล้วกัน มัน ไม่เหลวมาก
อุ้ยปกคลิปปกคลิปปกคลิป
ยืด
ดูดิ
ชีสกลิ่นมันชัดเนาะไม่เหม็นเป็นกลิ่นหอมชีสไม่เค็มมากแต่ว่านวลๆไม่ได้เหลวมากนะ ไฟเขาไม่ค่อยแรง นี่หมูสันนอกนะครับคุโรบุตะ เขาจะมีเป็นแบ่งแยกเป็นหมูธรรมดากับหมูคุโรบุตะด้วยนะไม่ว่าจะเป็นสันนอกสันใน อันนี้ทั้งหมดเราสั่งเป็นคุโรบุตะหมดเลยเขาจะแบ่งเป็นสันนอกคุโรบุตะสันในคุโรบุตะแล้วก็สันนอกกับสันในของหมูปกติ ดูดิ ความฉ่ำ พอเป็นสันนอกมันมีส่วนเนื้อให้เคี้ยวได้มากกว่า ถ้าเป็นคุโรบุตะ tonkatsu ไม่ว่าจะสันนอกหรือสันในราคา สี่ร้อยหกสิบห้า บาท แต่ถ้าเป็นทงคัตสึเป็นหมูอะสันนอกกับสันในราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาท ก็คือต่างกัน เจ็ดสิบ บาท ไก่คัตสึที่กินไปเมื่อกี้ก็คือ สามร้อยสิบห้า บาท เดี๋ยวลองชิมกับอันนี้นะ ค่อนข้างข้น ออกหวานหอมข้นกว่าซอสที่อยู่บนหมูนิดนึง อีกอันนึงที่เราชอบจนเราต้องสั่งมาซ้ำก็คือไข่ม้วนสูตร maisen นะครับ แต่อีกอันนึงที่เราอยากลองแล้วตอนนี้มาเสิร์ฟแล้วก็คือแซนด์วิชกุ้งคัตสึอันนี้ราคา แปดสิบแปด บาท อันนี้พวกแซนด์วิชแบบเนี้ยเขาจะมี take home ให้ซื้อหน้าร้านด้วย
เขาเรียก
pocket sandwich
มันจะมีไข่
โอ้ถ้าเป็นแซนด์วิชอย่างเดียวมันจะเป็นอันสี่เหลี่ยม แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเขียนว่า pocket sandwich มันจะมีไข่ด้านบนแล้วมันจะเป็นกลมๆแบบเนี้ย ตอนแรกดูในรูปนึกว่าเล็กนะอุ้ยค่อนข้างร้อนเหมือนกันนะมือเนี่ยตอนนี้มือร้อนมากเลย เออ มีความหวานของซอส มีกลิ่นรสชาติคล้ายๆซอสมะเขือเทศด้วยอ่ะ แล้วมีความนุ่มกับความหอมของไข่ อืม กุ้งกรอบมากอ่ะ ไม่ได้กรอบกรอบนะ แต่มันมีความรู้สึกเป็นเป็นกุ้งเป็นตัวตัวเหมือนติ่มซำที่มีกุ้งที่แบบดีๆหน่อย มีความยางมะตูมนิดๆของไข่นะดูกุ้งเลยชัดๆเลยอ่ะสำหรับใครที่แบบอยากเดินผ่านซื้อกินอ่ะเราว่าก็โอเคนะอันเนี้ย คือเราเข้าใจว่าเวลาสั่งของทอดเนี่ยจะรอนาน แต่ตอนนี้เราสั่งของหวานไปเป็นไอติมชาเขียวกับอัลมอนด์พุดดิ้งนานพอๆกับของทอดเลย นี่คืออัลมอนด์พุดดิ้งนี่คือไอติมชาเขียว มันเป็นสีเขียวแบบเขียวดินน้ำมัน นิ่มไม่มีเกล็ดน้ำแข็งเกาะด้านนอก ซึ่งดี มีความนมกลิ่นมัทฉะไม่แรง
ไม่นมมาก อืมอร่อย
ลองดูอันนี้ว่าโอ้มันเป็นพุดดิ้งนะฮะ ดูเนื้อดึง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  พุดดิ้งหรือวุ้น
feel เหมือนเต้าฮวย fruit salad
เออ เนื้อมันจะเหมือนเต้าหวย fruit salad แต่ว่ากลิ่นมันเหมือนมันมีความสมุนไพรอ่ะ มันเป็นรสชาติหวานอ่อนๆแต่มันมีกลิ่นคล้ายๆสมุนไพร
ก็ไม่เคยได้กิน
มันเหมือนอะไรนะ
พูดเองดิ
พูดมา
ยาน้ำยาน้ำอ่ะตอนกินตอนเด็กๆอ่ะชวนป่วยปีแปะคอตอนเด็กๆ
ก็ถือว่าเป็นร้านที่โอเคนะ ในการกิน buffet ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ถ้าเทียบกับราคา à la carte ถามว่าถ้าเทียบไลน์ buffet กันอ่ะ มันไม่มีร้าน buffet ที่มันเป็นของทอด แล้วร้านนี้ปกติเขาเป็น à la carte ถ้าไม่ได้อินกับของทอดเยอะมากจริงอ่ะ คือมันก็จะมีแต่ของทอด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 นึกออกไหมถ้าเรามากินเยอะเราก็อาจจะเลี่ยนได้ แต่ว่าถ้าไม่คิดอะไรมาก สองจานก็คุ้มแล้ว ถ้าเทียบกับราคาปกติ ลองโหลดแอป Hungry Hub ดูมันจะ co กับร้านที่มันเป็น à la carte อะอย่างเช่นพวก Salt and Pepper อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็อังเดรคาเฟ่แต่อังเดรคาเฟ่เริ่มเริ่มมี buffet หน้าร้านแล้ว แต่ว่าอย่าง maisen อันเนี้ยก็ยังไม่มี buffet หน้าร้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Laitang ไว้ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้เจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ